คุณพ่อคุณแม่
ลูกชม
คุณหญิง
คุณหญิงครับ คุณหญิง
คุณพ่อคะนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมขอเสนอแผนการควบรวมบริษัทของผม กับเกษตรโสภา ในยุคนี้ผมว่าไม่มีอะไรน่าเสียหายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดให้เกษตรโสภาอีกด้านหนึ่งด้วย ดีกว่าปล่อยให้มันจบอยู่ตรงนี้ คุณสุพจน์และคุณหญิง ว่ายังไงบ้างครับ
ผมไม่เห็นด้วย
ควบรวมบ้าบออะไร เกษตรโสภาเก่าแก่กับฟู้ดเจ็ตตั้งเท่าไหร่ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ว่าตอนนี้ ผมเองก็มีสิทธิ์ในการร่วมตัดสินใจด้วย
มีสิทธิ์ร่วมแต่ไม่ได้มีสิทธิ์ขาด อย่าลืมนะว่าฉันกับพี่สาวเนี่ย มีหุ้นใหญ่ที่สุด ไว้รอเขามาประชุมด้วยอีกคนจะดีกว่า
อ๋อ เหรอครับ งั้นผมขอถามในฐานะของหุ้นส่วน ว่านอกจากแผนควบรวมแล้ว คุณหญิง และคุณสุพจน์ พอจะมีแผนอะไรที่ทำให้บริษัท ของเรา กลับมากู้ชื่อได้อีกครั้งบ้างล่ะครับ
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
คุณหญิงคะ ใจเย็นก่อนนะคะ
เห็นหรือยัง เพราะคนดี คนเก่งใจดีของคุณมันคิดจะเข้ามาฮุบบริษัทเราชัดๆ
ก็ไม่คิดนี่ว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
ก็จะคิดได้ บริษัทเราก็อยู่บนปากมัน
คุณพันเทพคะ
ว่ายังไงครับคุณโฉม
ชมอยากจะขอซื้อหุ้นคืนค่ะ
คงไม่ได้หรอกครับคุณโฉม ผมเป็นนักธุรกิจ ลงทุนแล้วต้องได้กำไร ไม่เหมือนหนุ่มบ้านไร่ซื่อๆในนินคนนั้น ที่เป็นคนรักของคุณ นักธุรกิจอย่างผมเนี่ย ทำอะไรเนี่ยมันต้องได้กำไรมากกว่านั้น
ฉันคิดว่าคุณอยากเป็นเพื่อน ไม่คิดว่าคุณจะทำกับเราแบบนี้
มันคงเป็นเพราะว่าผมผิดหวัง เสียใจที่คุณปฏิเสธผมวันนั้น ผมเลยอยากทำให้คุณรู้สึกเสียใจบ้าง ที่ไปหลงรักผู้ชายอย่างไอ้นิน
นี่คุณ
ถ้าคุณอยากได้หุ้นที่ผมซื้อมาทั้งหมดคืน ผมไม่ขายหรอกครับ ผมให้คุณฟรีๆเลย แต่ว่าคุณจะต้องแต่งงานกับผม
นี่เหรอคะ ตัวตนจริงๆของคุณ
ลองเก็บไปคิดดูนะครับ แล้วผมจะรอคำตอบ
BUGABOOINTER